สวัสดีครับ ผม อ๊อด เลี่ยมทองครับ วันนี้ ตั้งใจว่าจะไปหาป๋าตุ้ยที่บ้านฉางระยองหน่อยป๋าตุ้ยนี่เป็นโปรดิวเซอร์ที่ทำเพลงให้นะครับแล้วก็ ว่าจะไปปรึกษาคุยงานด้วยสักนิดหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้นัดไว้หรอกครับเดี๋ยว ไปเลย เพราะว่าวันนี้ผมว่างอยู่ บ้านฉางสานฝันมิวสิก โอเคไป
ฉันเป็นคนบ้านนอกคอกนา จบการศึกษาจากวงดนตรีเวทีรำวง ไม่มีใครมาคอยเสริมส่งเล่นอยู่บาร์รำวงก็คงไม่พ้นโคลนตม เฝ้าฝ่าฟันด้วยตัวของตัวไม่เคยหวั่นกลัวไม่งอใครแม้ใจระบม ร้องเพลงลอยไปตามสายลมเป็นสื่อผสมในสังคมที่เงินสำคัญ
อ้าวพี่อ๊อฟสวัสดีครับโอ้ คิดถึงคิดถึง
โอ้โห มาทำไม
ผม มาขายของให้ป๋าป๋าไม่อยู่ครับป๋าไปคอนเสิร์ต
อ้าว
คอนเสิร์ตพี่ธันวาครับ
อ้าว จริงอ่ะ
ครับ
อ้าวตายหาแล้วกู
ไม่มีเงินก็ไม่มีข่าว
ไม่ได้นัดป๋า
อ่
ไม่มีเรื่อง
เลยแวะมาหา
า
ราวของ
คิดถึงป๋า
ครับไปคอนเสิร์ตไปคอนเสิร์ตพอดีผมไม่ได้ไปด้วยครับ
บทเพลงแห่งความหวังดี ร้องเพลง
อ๋อ
พอดีต้องมาช่วยที่ร้าน
มาตั้งยี่สิบปีโด่งดังไม่เคยมีขอมีเพียงคนเข้าใจ
ป๋าพอดีไปคอนเสิร์ตผม ต้องเคลียร์หมดทุกอย่างครับ
โอเคโอเคเออไปดิ
ฉันยังคงร้องเพลง
ไปดีครับพี่ไปดีนะ
แม่
เรื่อยจะ
ไปดีไปดี
ครับฟังเพลงใหม่ผมยังครับ
ปวดจะสู้ฝ่าฟันเพื่อ
ฟังแล้ว
โอเคครับผมครับ
ฝัน
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
กะว่าจะมาเซอร์ไพรส์ก็เลยไล่เซอร์ไพรส์กลับ <laughs> แต่ป๋าตุ้ยไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรก็มานั่งเล่น ที่ร้านร้านสานฝันมิวสิกนะครับบ้านฉางร้านเล็กๆเปิดขายเครื่องดนตรี ครบนะฮะตู้แอมสายกีตาร์สายสะพายสายแจ็ค ถ้ามีโอกาสก็ก็มาดูมามาดูมาเยี่ยมเยียนกัน จริงๆมาวันนี้อยากจะมาคุยพอดีเคยคุยกับป๋าไว้ว่าจะทำคลิปแล้วก็ทำช่องกันสักช่องหนึ่งแล้วก็ทำคลิปเพื่อจะได้ขายงานบ้างอะไรบ้าง จะเป็นรูปแบบไหนจะเป็นแนวไหนเราจะทำให้คนได้ติดตามประมาณไหนจะเอาเนื้อเรื่องอะไรเงี้ย ตอนแรกผมมาคิดคิดไปถึงการเอาบทเพลงเก่าๆบทเพลงเพื่อชีวิตเนาะไม่ว่าจะเป็นศิลปินต่างๆเนี่ยเอาลองไปย้อนอดีตมาว่าเอ๊ะที่มาเพลงนี้มันมายังไง ศิลปินคนนี้โด่งดังยังไงโด่งดังจากเพลงไหนเป็นคนจังหวัดอะไรเนี่ยก็คือรวบรวม เยอะๆเงี้ยพอดีป๋าก็แนะนำอีกว่า น่าจะมีเรื่องราวของของศิลปะเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยก็เลยว่าเออ ซึ่งในเรื่องศิลปะเนี่ยเราก็เป็นคนที่ทำงานศิลปะอยู่แล้วก็ก็เลยคิดโปรเจกต์ว่าเออดนตรีศิลปะมันของคู่กันก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวจะลองทำ ทำคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องของวงการดนตรีวงการศิลปะ ถ้าได้มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์หรือได้ไปพูดคุย หรือเราไปหาประวัติของเพลงอะไรเงี้ยมาเล่าสู่กันฟังผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ที่น่าติดตามอยู่อีกอีกแบบหนึ่งเหมือนกันตั้งใจว่า เริ่มทำคลิปกันแบบจริงๆจังๆวันนี้ก็อาจจะเป็นครั้งแรกที่ได้มาหาแต่ก็ไม่เจอก็ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยว เราก็ได้พูดคุยกันก่อนในเบื้องต้นแล้วเดี๋ยวไหนๆก็มาแถวๆนี้แล้วเดี๋ยวอาจจะ พาไปเที่ยวแถวทะเลระยองกันสักหน่อย ครับ ช่วงนี้บางคนอาจจะไม่ค่อยเห็นผมได้ออกสื่อมากเท่าไหร่นะเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ ค่อนข้างเก็บตัวบ้าง นะครับแล้วก็ งานเพลง ที่ไปร้องที่ต่างๆก็ตอนนี้ก็ ก็น้อยนะครับตั้งแต่โดนโควิดมาก็ ไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่ตอนนี้ผมมีงานที่ติดต่อผมไว้อยู่แค่ประมาณ ที่สองที่เองนะครับก็ไม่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 เยอะเลยถือว่าแย่แย่มาก ก็เลย หาเวลาว่างๆนี่แหละครับมาถ่ายทำคลิปมาอะไรแล้วก็น่าจะอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งส่วนงานเพลงก็ยังรับเหมือนเดิมนะครับอยากให้ไปแสดงที่ไหนทีมงานไหนก็สามารถติดต่อผมได้เลยโดยตรงที่เพจของอ๊อด เลี่ยมทองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ฝากช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับเป็นช่องที่ นำเสนอในรูปแบบของเรานี่แหละครับตามสไตล์ของเราก็ ส่วนชื่อช่องเนี่ยผมยังสรุปยังไม่ได้ว่าจะใช้ชื่อช่องอะไรแล้วก็ คลิปหน้านะครับ อี พี หน้า น่าจะเป็น อี พี หนึ่งเลยที่ว่าเริ่มจริงจังแล้วก็จะได้บอกทุกคนว่าเราจะติดตามกันได้ที่ไหนยังไงนะครับวันนี้เป็นการเปิดตัวเป็นการเกริ่นว่า เราพร้อมแล้วที่เราจะเริ่มงาน ในแนวของเราเราเริ่มกันแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็คลิปหนึ่ง สอง สาม สี่ก็ฝากติดตามกันนะฮะส่วนชื่อช่องเดี๋ยวผมจะบอกท่านอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะ ไม่มีอะไรแล้วล่ะอันนี้ก็เริ่มจะ เย็นๆแล้ว ก็เดี๋ยว โอกาสหน้าได้เจอแน่นอนแล้วก็ได้พูดคุยกันสักนิดสักหน่อยนำเสนอเรื่องราวที่เราอยากทำให้ทุกท่านได้ชมกัน โอเคนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ รักนะ
หน้าสามแปด ต่อด้วย เอ็ม สิบหก <laughs> ตัวนี้เขากำลังปราบอิทธิพลไม่ได้แต่รำวงอย่างเดียวพอรำวงอย่างเดียวสนุกเร็ว ไอ้สันเกิดอยู่แดนอีสานถิ่นกันดารที่เขาดูหมิ่นดูแคลน จากไกลไปหากินต่างแดนก็อาลัยแสนเมื่อจำต้องจากบ้านมา ร่อนเร่พเนจรไป เหมือนนกไพรเนไรโพงพนา ไม่ได้จับไทยเลยไปจับปลา ไม่ได้ทำนาเลยมากับเรียตั้งเก แรกแรกก็กลัวไลลายต้องเมาไม้ละคลื่นโอ ละเฮ คิดถึงแม่ที่เคยไกวเปล โอเปลน้อยคือเรือตั้งเก มีแม่ทะเลกล่อมนอนแรงแรง แม่โมโหใครมาหรือเป็นตามมาราให้ลูกแข็งแกร่ง ลูกขอปูขอปลามากมากเถอะนา พอเป็นค่าแรง
ไม่ใช่มีแต่เครื่องดนตรีนะครับ
ทะเล มันทมไม่เต็มละเหมือนคนใจ
ผลิตภัณฑ์พี่ปู ถ้าใครสนใจอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายเขตบ้านฉาง
เข้ม ที่คอยยื้อแย่ง
ติดต่อป๋าตุ้ยได้เลย
ไอ้คนจนก็ทนไม่เป็น
สานฝันมิวสิก
แต่ใจไม่เข้มทำงานเข้มแข็ง
โย